จริงแล้วนะ
อะไรพี่ สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม hotsia เที่ยวดี คุณ hotsia ได้ประกาศสั่งอาหารทานอยู่ที่ ตลอดวง เยียนใบนะครับเป็นที่พักริมทางแต่ผมไม่ได้ทานครับเพราะผมทานอยู่ที่ เหล่ากาเรียบร้อยแล้วครับเป็นข้าวผัด
เป็นอะไรอันเก่า
ข้าวผัดผงกะหรี่แบบฉบับของเวียดนามนะครับแต่ก็สั่งผัดไก่ ที่นี่ถือว่าเขากินอะไรก็ช่างเขาไม่มี พริกอะไรแต่ก็มีแบบพริกส้ม ดองส้มกับกระเทียมให้เคียง ให้ทาน
มันเป็นอาหารจานเดียว
พี่ผมขอชิมหมูนิดนึงดิ
ชิมเลย
วันนี้ผมนั่งนะ
โทษนะครับผมขอชิมหน่อย
อร่อย
นี่หมู หมูนะ
หมูกับผัก
ไข่เนยเนี่ย
หมูย่างหมูย่างก็
เอ้ยไม่ใช่
เนี่ย
ไม่ใช่หมูย่างบ้านเรา
Thank you จะให้ดูครับแหนมเนืองที่เย็นไหวเป็นยังไงครับนี่คือแหนมเนือง
เราลงแท้ นี่แหนมทอดเหรอ
ไม่ใช่หมู
ย่าง
หมูไก่นะ
หอมดี ที่สั่งกี่อย่างแล้วก็
ของอย่าง
แล้วเมื่อกี้ก็ใส่ข้าวเป็นชุด
ไม่ผิด
อร่อยนะ
โอเค
พริกเหลือง
รสชาติมันใส่ผงกะหรี่เนาะ อ๋อนี่ผัด
เหมือนแบบกุ้งอ่ะ
โอเคครับ
หมดจำหมดไม่เห็น
ไม่ใช่วิลปาก่อนไม่รู้
ก็แค่ผัดผักบุ้งนะ
หมดจำ
อ๋อผัดหมูเอ้ยหมูย่างอ๋อมีซุปฟรีให้ต่างหาก
ผมว่าผมกินด้วยเลยดีกว่ามั้ง
เอาข้าวอย่างนี้
ใครก็อยาก
ขอด้วยพี่ข้าวผมไม่สันทัด
กินสามคนได้ใช่ไหม
ไปนะพี่ พี่ว่าไงนะ
กินสามคนได้เปล่าสามคนอยากรู้
ไม่ผมไม่กินเยอะ
กินเล่นไปเลย
บางอย่างก็ได้ ไปดู
พี่ลง
เนื้อไหมล่ะ
พี่ลงบัญชีหนังหมาผมไว้หน่อยนะ
ไม่ใช่งั้น คือเวลาเราบอกว่า
ไม่พอกินเนี่ย
ไม่ใช่ไม่พอผมไม่รู้ว่าเวลาเขาคิดเงินเขาคิดยังไง
พี่เดี๋ยวผมยืมแสนนึงนะ
ก็ขายดีนะครับ มีลูกค้าเข้ามาสั่งอาหารเยอะแยะเลยครับ
อร่อยไหมพี่
ไม่ได้
sunitjo หิวครับเพราะว่าเมื่อเช้าก็ไม่ได้ทานอะไรมาเลย
ชิดเนือง แหนมเนืองครับแหนมเนืองเซตแอดเย็นบ่าย
ถ้าเกิดเป็นร้อนที่จะอร่อยนะ
อันนี้เขาผัดให้ใหม่ๆนะพี่แต่ทำไมมัน
หมูอะ
อ๋อหมูต้องย่างใหม่
หมูมันย่างทิ้งไว้
จริงๆแล้วผักก็ผักที่นี่อร่อยนะ อันนี้ขายไง
ไก่อะไรกัน
ขายอี
ปลาดูนี่ผม
กาวหมวง
หมวง
กล้อง
this
โอเค
หมวงหมวงหมวงซาว
กาวหมวง อืม
นี่ บอกให้สั่งน้ำแข็งให้หน่อย
ผัดผักบุ้ง
เอ๊ะสั่งน้ำแข็งหน่อยไอ้
มันมีเราขายอ่ะ
ไม่เห็นมีน้ำแข็ง
ดาดา
เออน้ำแข็ง จะได้สดชื่นหน่อย สั่งเอาล่างเลยไหม
พี่เอาเวลาพี่เอาผมให้เขาสั่งให้อ่ะ
อาหารนี่ผมไม่ค่อยอยากกินมันไม่ค่อย
ระหว่าง
ไปทุบให้เรากินอ่ะ ไม่รู้ว่าที่นี่เป็นไงนะ
ที่นี่ไม่ค่อยกินน้ำแข็งนะ
เขาไปทุบเหรอ
คือเอาสั่งก็คือเขาเอาเป็นมืออะไรเงี้ยมาทุบ
แต่พม่า
อ๋อแข็งก้อน
อืมแต่ถ้าเกิดมาที่มันโอเคก็เป็นแหล่งยูนิตเลย
แต่มันก็ ใช่ มันก็ดีกว่าพม่านะพม่าสกปรก
แล้วแต่เมือง ไม่ใช่พม่าโสโครกทั้งหมดมันก็บางที่มันโอเคอ่ะ
อืม ตอนนี้ก็เวลาก็บ่ายสองนะฮะ บ่ายสองครึ่งครับก็เวลาเวียดนามกับเวลาประเทศไทยใกล้เคียงกันนะฮะ
ตรงกันเวลาโซนเวลาตรงกัน
เอาตรงกันเลยไหม
มันเดียวกันเลย
ลองกินนี่อะไร
น้ำแข็งหลอดครับน้ำแข็งหลอดที่นี่ก็โอเคนะ ปกติก็เจอแต่น้ำแข็งทุบ
เหมือนน้ำซุปอะไรไม่รู้
เราไปกินน้ำซุปอยู่ที่เขาให้อยู่ที่ร้านไอ้ร้านที่ขายข้าวผัดแคบหมูบุหรี่ อร่อยนะ
เย็น เวียดนาม
น้ำเปล่าผัดน้ำเปล่าต้มกับผักอย่างเดียวไม่มีเขาเรียกอะไร ไม่ได้ใส่คนอรสดีอะไรเลย <laughs> ผัก
น้ำต้มผัก
น้ำก็ผัก ทำเป็น
เฮ้ย
อ้าวแล้วไม่เข้ามาแก้วเดียววะ
ผมไม่กิน
เอาเหรอ
ผมมีน้ำในรถอยู่ พี่กินทันผมไหมเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
เอาได้ครับ
ผมไม่ค่อย เออแบบเซ็ตก็มีอะ
ขึ้นไปทำอะไร
แบบเซ็ต อยู่ในจานเดียวกันเลย
มาได้ใจ không cho anh bật lửa.
มีอะไรไปเหรอ
อ๋อ อ๋อพี่มีน้ำให้กดนะครับ
30
โอเคเลยฮะเดี๋ยวผมกดน้ำก่อนนะครับ
30
30เลย
30
อ๋อ อ๋ออะไรไม่รู้
น้ำที่มี
เออ
สี่
คง
30
หาได้
มาแซวเล่นเฉย
ที่พักเรา
ผมเล่น
ว่า
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ sunitjo Travel Channel ครับเวียดนามครับ